สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บมื้อนี้นะครับ ผมบอสซ่าครับผม
เอ็มสถิตครับผม
ครับผมมื้อนี้นะครับภารกิจเฮาหยุดงานปีใหม่ใช่ปะ
ครับ
กลับมาเล่นทงนาประสิงห์นะครับมื้อนี้เฮามาหาของกินอยู่ทงนาเมืองทงนากว้างๆพี่น้องทงนากว้างๆเลยครับ มีอย่างอยู่แถวนี้เอ็มเพิ่นบอกว่านะครับพ่อสิงห์บอกว่า
มีปูครับ
ก้นปูนาว่าซั่นได้อุปกรณ์นี่ครับเสียม จะหากินหมานบ่เอาคุใหญ่มาครับผม ไปเบิ่งกันครับผมทงนาย่างลงทงนาพุ่นล่ะ กำลังคำครับ แต่เว้นกำลังตกดินนะมึง มาเขาสิพอได้บ่ นะครับเอ็มจีเคยขุดปูนาบ่
อัน กะย่ามเห็นหน้ามันเคยถือมันหนีบอยู่ครับ
เนี่ยดินแข็งๆเลยเนาะ แต่ว่าดินแถวนี้ดินทรายเลยครับ
บนเขาเหรอพ่อ
ลงไปน้ำต่ำหมดเนาะมันยังอยู่ขุดง่ายเนาะเห็นไหมต้องไปทางพุ่นครับ
อู้ย หูมันเนี่ยจะไหนครับพ่อ
ลูกปูบ่
ครับ
ครับทางหน้าของกวางครับมันเกี่ยวเข่าออกไหม พาดเอาสิล่ะลูก สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ มื้อนี้นะครับ ผมบอสซ่าครับผม
เอ็มสถิตครับผม
ครับผมมื้อนี้นะครับภารกิจเฮาหยุดงานปีใหม่ใช่ปะ
ครับ
กลับมาเล่นทงนาประสิงห์นะครับมื้อนี้เฮามาหาของกินอยู่ทงนาเมืองทงนากว้างๆพี่น้องทงนากว้างๆเลยครับ มีอย่างอยู่แถวนี้เอ็มเพิ่นบอกว่านะครับพ่อสิงห์บอกว่า
มีปูครับ
ก้นปูนาว่าซั่นได้อุปกรณ์นี่ครับเสียม จะหากินหมานบ่เอาคุใหญ่มาครับผม ไปเบิ่งกันครับผมทงนาย่างลงทงนาพุ่นล่ะ กำลังคำครับ แต่เว้นกำลังตกดินนะมึง มาเขาสิพอได้บ่ นะครับเอ็มจีเคยขุดปูนาบ่
อัน กะย่ามเห็นหน้ามันเคยถือมันหนีบอยู่ครับ
เนี่ยดินแข็งๆเลยเนาะ แต่ว่าดินแถวนี้ดินทรายเลยครับ
บนเขาเหรอพ่อ
ลงไปน้ำต่ำหมดเนาะมันยังอยู่ขุดง่ายเนาะเห็นไหมต้องไปทางพุ่นครับ
อู้ย หูมันเนี่ยจะไหนครับพ่อ
ลูกปูบ่
ครับ
ครับทางหน้าของกวางครับมันเกี่ยวเข่าออกไหม ครับผมตอนนี้นะครับก็ต้องเคลียร์หาหูปูนะครับ แต่ท่านได้พอจะหูอยู่ตอนนี้กะเวลากับคำแล้วนะเอ็มเนาะ
จังหน่อยก็สิหาบ่เห็นแล้วครับ
<laughs> ได้หาหูปูพอกับบ่ หูได้ป่ะ มื้อนี้ก็ได้ปูนี่ไปทำเมนูเนาะจี้ดองปู
อีดอง
จี้ดอง ครับผมมาเมืองครับเนี่ยครับว่าซากก็เห็นหูปูนะครับนี่ เอามึงหูปูกันนะ เนี่ยครับหูปูไปเอ็ม
เอ็มกับบ่ฮู้เด้
เนี่ยครับ เดี๋ยวเอ็มเอานั่นมาก่อน นี่ล่ะ ดินก้นง่ายเลยครับท่านนี่เป็นดินทราย จะได้กินมาห้องมือ เอามาดูก่อน
อุ้มเบิ่งเบิ่งพ่อ
มาดูก่อนมันจะได้ไหมนี่
นี่พ่อ
นี่ครับนี่ มีปูแล้วนี่ เดี๋ยวนะ
นั่นดินั่นดิ
คุณเห็นไหม น้องมันหนีด้วยครับ นี่ครับได้ปูแล้วครับนี่ ได้ปูตัวหนึ่งแล้ว ตัวแรกนะครับ ปูนาครับหูบลึกด้วยล่ะเนี่ยก็แป๊บเดียวกันเลยแล้ว
ก็จอยว่ะ
ตัวแรกของวันนี้ ไม่จ่อยนะนี่ปูนาเนี่ยมันเด้เอามาใส่ไว้
ไปไป
นะ แต่ตัวแรกแล้วครับ ไปหาหูครับก็หายากอยู่เนาะ
กระเบื้องครับ
มื้อนี้สิได้กินบ่ล่ะ เอาครับไปให้นั่นมึงให้เรือตัวพี่น้อง
ได้ตัวเดียวเลยบ่
หาใหม่หาใหม่หารูด้วย
ให้ละตัวได้บ่พ่อ
นี่ไม่เอา
มา
บรรยากาศหนาอยู่นะครับมื้อนี้เป็น เทศกาลอะไรนะเย็นตอนนี้
ปีใหม่ครับ
ปีใหม่ครับ
เย็นเย็นดี
กำลังจะเข้า1 มกราแล้วอากาศก็เย็นๆครับเย็นสบายดีครับ ผมถ่ายดูบรรยากาศดิ หารูปูด้วยเอ็ม ครับผมนี่ครับพออีกแล้วครับหูปูครับ รูปูนา อันนี้สิมีปูบ่ครับ แต่ว่าให้นี่ดินแข็งๆเด้
กุนยากบ่
ก็ไม่ยากหรอกได้อยู่ เนี่ยนะครับ อ๋อตัวนี้เป็นตัวหูเหลือกไว้ มื้อนี้จะได้กินบ่ครับ <laughs> เดี๋ยวนะครับ มันขายตัวจักบาทก่อนเอง
บ่รู้ดอก
มันขายตัวละ2 บาทบ่ ขอซื้อเด้อ จะได้ปะ
ได้อุ้มเป็นจะได้บ่ โอ้ว่าสิได้หรือบ่ได้เด้อครับ มันหูปูเหรอพ่อ
แอน
มันเป็นกี่โปมหยังบ่ อู้เหรอ เข้ามาใช่ปะ
ได้แล้วครับ ปูนาครับเอาน้ำมาใส่เลย ตัวที่สองแล้วครับ มื้อนี้ต้องใช้ที่ได้ ต้องใช้ที่ได้ซื้อกิน
สองตัว
ได้สองตัวแล้วครับมื้อนี้ครับมื้อนี้มานะเนาะ ไป หามึงอีกครับไปทางนี้ก็ไปเอ็ม เห็นงูนไปเอ็ม ฟ้ามืดแล้วนะครับบอสซ่าครับเอ็มเจกับมาร์คจอนมืดเกินไป ไม่มันอยู่ใต้ๆอย่างเงี้ยลูก
แล้วอ่ะ มันไม่อยู่จริงจงใช่ไหมพ่อไม่เจอเลย
เจอไหม
ไปเมืองไทยอื่นดีป่ะ
ไปมั่งไฮนี่กันครับเนี่ยมีห้อยน้าอยู่นี่ เขาเจียวเขาออกไหมครับ เดือนมกรา ตามมาตามมาเดี๋ยวเราพาไป ลงข้างล่าง ยิ่งตั้มมายิ่งขุดง่ายนะครับเพราะว่าดินมันซุ่มอยู่ มันเป็นน้าอันยังก่อเกี่ยวเขาออกแล้วบ้านเขาเขตยังเคยไปง้วกินหญ้าแล้วมันนี่ไงโอ้โหนี่ห้อยค้นคนบักหลายครับนี่ โอ้ปัญหาแล้วตัวนี้ โอ้โอ้น่ะ ตัวละ2 บาท บอกเลิก
ของเราถือว่าเขาพอตื่นได้ครับนี่
ยังไงพี่น้องเนี่ยเอางูมานี่มาดูมัดนี่ ดูมัดเสียมนะ เพื่อนน่ะ งูเลิกไปเนี่ย2 บาท ซื้อได้ซื้อเลย
ไม่รู้อาจจะเยอะเหรอพ่อ
ไม่คนกลเยอะมากเลย
อุ้ยเยอะเลยตรงนี้เนี่ย
ห้อยกล เยอะเลยใช่ไหม ห้อยกลบักหลายครับพี่น้องห้อยเป็นหาไปแล้วครับ
นี่ครับ
หาไปแต่ต้นแล้วนั่นบ่
โอ้
ป๊อด
มิดเสียมหน่อยครับ
ห้อยเก่าบ่นี่
มิดกิริต
เขาเปลี่ยนแผนดีบ่
จังไดครับ
เขาไปซื้อดีบ่
<laughs> ดิวอะไรจังครับ
ครับผมบาซ่ากับ MG นะครับ ว่ามันคำแล้วเนาะ ได้2 ตัว
แม่นะ
เห็นได้ยังได้กินน่ะ
คือแล้ว
ซื้อเอาบ่ ไปซื้อเอาน้ำเพลินนะครับเพิ่นขายอยู่ที่ในบ้านตัวละ2 บาท ไปดูไหม ไม่งั้นไม่ได้กินแน่เลย ครับผมมื้อนี้หากินนะครับหมานอยู่แต่ว่าคำแล้วเอาไหนไปซื้อบ่
พิษอันพิษอันยังก็พิษเลิก
ผิดเลย ตามสไตล์ครับผม ซื้อกินคือเก่า
มันมีหยังเปลี่ยนแปลงในช่องเฮานี่
ซื้อกินบ่
มาหากินกันเลยซื้อกิน
ก็หากินก็ได้ซื้อกินกลับขึ้นไปซื้อเพิ่นครับผมก่อนมันสิหมดครับผม
เดี๋ยวตลาดปิด
ในตลาดปิดบ่ต้องไปตลาดดอกซื้อน้ำชาวบ้านนี่ก็ได้แล้ว
มีอยู่บ่
เอามีนั่นพ่อสิงห์พ่อของพ่อสิงห์มีอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปบนบ้านดีกว่านะครับพี่น้องบรรยากาศดีครับแต่ว่าหากินบ่ได้แล้วสิมืดแล้วครับสิพาพี่น้องขึ้นบ้านเด้อ
สรุปแล้วได้ตัวครับบอสซ่ามือนี่
มาซาได้2ตัว
สุดยอด
<laughs> ได้2ตัวก็ดีแล้วบ่หูมันเลิกบ่เนี่ยหมู่นี่ครับในต่ำๆนี่อุ้มมาดู เนี่ยดูเสียมดูนี่ นี่ครับ
อันม้วนเท่ามาทีหลังเนาะเนาะ
บุญน่ะ ลึกปานนี้ครับตั้งแต่2 บาท บ่ไหวดอกเนาะ
เขียนลอย
บรรยากาศดีครับวันนี้ลมๆนะครับลมๆหนาวๆเนาะแต่มันบ่หนาวที่ตอนนี้ครับผมบรรยากาศนะครับก็ลมเย็นๆนะครับเอ็มเป็นบรรยากาศหนาวๆตอนเย็นครับผมท้องฟ้าก็กำลังสิมืดแล้วไปเขาดาวที่ไหนดี
ปีใหม่เนาะ ไม่รู้สิที่โมง
เขาดาวไปเขาดาวนะครับไปกี้ปูเขาดาวดีกว่า มีขายนะครับปูหากินบ่ได้กะหาคนบ่ได้ครับมื้อนี้บ่ซากับบ่มันปานใด
ได้ชื่อคลิปละ
อะไร
กี่ปูข้ามปี
<laughs> กี่ปูครับพี่ครับผมเดี๋ยวเฮาขึ้นบนบ้านนะครับมืดแล้ว กะมาเล่นซ้ำนี่ล่ะบรรยากาศสวยๆครับผมกะสิฝากบรรยากาศสวยๆนี่ครับพี่กับน้องนะครับตรงหน้ากว้างๆนะครับกลางเมืองกลางทุ่งนามหาสารคามเนาะ ก็ฝากพี่น้องแล้วกัน นะ เดี๋ยวคุเดี๋ยวลืมคุ ไปกัน
ลงมาปะไก่ได้ปูน้องโต
ครับผมวันนี้นะครับบ่สามารถคำเกินไปนะครับบ่ได้ปูแต่ว่าเนี่ยครับพ่อไอ้สิงห์พ่อสิงห์นะครับก้นไปถา นี่เพิ่นบอกว่าตัวจักบาทเอ็ม
ตัวละ2ครับ
ตัวละ2 บาท ซื้อเอาพี่น้องได้บักหลายบัดนี้ <laughs> ครับผมนี่นะครับก็ได้บักหลายนะครับเขาเคยได้อันนี้ละเอ็ม
กลเอาว่ามีแรงใจในการไปต่อครับ
ก้นเอากาบ่ก้นได้2ตัวครับแต่ว่าอันนี้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก้นไว้แล้ว บ่ซาก็สิเอาอันนี้ละไปเฮ็ดกินมื้อแลง แล้วคำโพดบ่พ่อ มาคำโพดครับผมหาฮู้กับบ่พอ เนี่ยได้อันนี้แหละครับนี่ตัวละ2 บาทพ่ออันนี้ผมเอาได้พ่อนี่ ได้ เนี่ยอุ้มมาดูดิ เนี่ยครับเพิ่นก้นไว้เพิ่นเก่งๆเด้ครับนี่ก้นได้ขนาดนี้ บักหลาย พูดล่ะได้เป็นถุงปุ๋ย หลายครับครูแต่ว่าเฮามาหากินบ่เป็น ครับผมมื้อนี้นะครับบ่สากกับน้องเอ็มเนาะไปกินอยู่บ้านเนาะลูกเนาะ
ครับ ครับสรุปแล้วเขาได้ปูจักโตครับมื้อนี้
2 ตัว <laughs> แต่ว่าก็สิอิ่มย้อนอยู่ครับเนี่ยครับอิ่มย้อนหยัง
ยอมซื้อ
ย้อนซื้อไว้คือเก่าครับผมหมานซื้อคือเก่ากะสิไปขัวปู
<laughs> คนสูตรเดิม
เปิดปูแล้วก็กี้เนาะ
ครับ
มื้อนี้เฮาไปครัวบ้านเฮาดีกว่าครับอากาศหนาวแล้วเข้าบ้านดีกว่าเดี๋ยวไปพ้อกันเกี่ยวกับครัวบ้านเฮาเนาะ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันครับ ครับผมมื้อนี้นะครับเช้าแล้วครับบอสซ่ากับมาแล้วนะครับกับการ
มันยังไม่อยากจำ
มื้อวานนี่ไปหาปูมาครับ ไปก้นปู
แต่ข้าว
ได้2ตัวครับผม ก็เลยซื้อมาเนี่ยเป็นไข่ตัวละ2 บาทครับผม ก็ได้ซื้อกินคือเก่าครับผมสายซื้อคือเก่าครับผม ไปก้นมื้อวานนี่บ่ไหวครับทูถอไปครับขาไปทูยาวเป็นเลือกปานนี้แหละครับ กับบ่ไหวบอสซ่าเลยซื้อเอาครับผม ตัว2 บาท ก็ได้มาหลายแน่ครับผมมันขายเห็นหมดเลย มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูนะครับ เป็น จี้ดองปู กินกับจี้เขานะครับมื้อนี้บรรยากาศบ้านเฮาหนาวๆครับผมกับเริ่มจี้เขาแล้ว ก็จี้เขานะครับ นี่กับทีมงานนะครับ น้องๆวันนี้มากี่ข้าวครับจี้เขาท้าไข่ครับผมจี้เขาแล้วก็เอียงก่อน นั่งพิงไฟหนาวๆครับผม ก็สิกินกับดองปูนะครับเผ็ดท้าไข่ ของน้องอุ้มนี่ก็น่ารักนี่ได้แล้วนะอุ้มเนี่ยตัวดำเกินไปแล้วอันนั้นดำมาก ครับผม ก็สิกินแบบนี้แหละครับมื้อนี้เดี๋ยวเมนูนี้แล้วกันเดี๋ยวพาพี่น้องจี้ปูนะครับกินดองปูแล้วกันไป ขุดมาน้องอุ้มน้องวานเนาะไม่ได้เลยเนาะ หนาวๆนะครับมื้อนี้ปีใหม่ของอีสานนะครับอากาศเย็นมาก ดูพี่เบียร์ดิ ครับผมตอนนี้นะครับบอสซ่าจะจี้เขานะครับ <laughs> ได้หลายแล้ว จี้เองแล้วสามารถไม่น้องมึงจี้เขา ท้าใครครับผมหอมๆเนี่ยมาเช้าอันนี้เป็นปีใหม่หนาวๆเนาะ ผิงไฟจี้เขาไปน้ำครับ อันนี้ก็เพราะพอดีแล้วน่ากินแล้ว อันนี้นะครับสำหรับปูเมื่อกี้บอสซ่ากะ เอียงก่อน
ต้ม
ขัวก่อน ต้มก่อนให้สุกก่อนเนี่ยจังเอาดองมาย่างอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็พอเอามาสุกแล้วพอเอามาย่างแล้วนี่ เนี่ยตัวมัน น่ากินมาก ตะไคร้นะครับอันนี้สุกแล้วนะครับแล้วก็ ข้าวกี้ก็สุกแล้วบัดนี้ เตรียมเตานะครับ ย่างดองปูครับบัดนี้ แต่พี่น้องมึงนะครับน่าอร่อยมาก ที่เดียวอาจารย์มาใส่ อันนี้เสร็จแล้ว นะ น่ากินไหม
ไม่กิน
แล้ว ครับผมตอนนี้นะครับแล้วก็เริ่มจี้ดองปูแล้วนะครับเนี่ยครับดูในเตาได้เลยไอ้เบี้ยใส่ยังใส่ไข่เหรอ ใส่ไข่เป็นน้อยดองปูป่ะ
เซล
เนี่ยเหรอ เนี่ยครับน้องเขาก็ได้ใส่แล้วครับใส่ไข่ไปนิดนึง หลังจากที่เราไอ้ ขัวปูแล้วน้ำมันปูออกหลายๆครับใส่น้ำนิดเดียว เขาก็มาแกะเอาดองครับผม เดี๋ยวเอากระดองเขาอย่างเงี้ยใช่ไหม ไม่แกะย่างอย่างที่เบีย เนี่ยครับมันๆนะสิครับ เราก็เติมเกลือไปนิดนึง แล้วก็ไปย่างไฟใหม่ เนี่ย เราก็กินกับข้าวกี้ครับผมข้าวกี้ที่กี้ไว้นะข้าวกี้ท้าไข่นะครับ แล้วก็เอาดองปูที่เสร็จแล้วเนี่ย
มาแล้วอุ่มให้ หนีได้อยู่
ร้อนเนี่ยครับมันปูมันจะเดือดๆนะจ๊ะครับ แล้วก็มาจ้ำอย่างเงี้ย นี่คือการจ้ำดองปู มันออกมาครับ นี่ก็แซ่บนะครับ นี่คือที่สุกไปแล้ว กินกับเนี่ย จ้ำครับผม เมื่อเช้านะครับก็นั่งผิงไฟไปน้ำครับผมจีปูนาไปน้ำครับแซ่บจี้ข้าวครับ
ได้การนี่
ครับผมก็อันนี้คือเก่าพี่น้องดองนี่ตอนนี้ก็มันดีคือกัน จำเข้าไปครับเขาฮ้อนี่เป็นเขาจี้ท้าใคร เป็นยังฉีดแล้วครับอันนี้จะแซ่บมากเลยนี่กินขากินกามมัน อันนี้ก็เป็นตัวเขาอันนี้ย่างสุกแล้วครับ
ได้เลย อืม
กินใหญ่เหมือนขายเลยครับ ดูเป็นเตาดินี่ เนี่ยครับ ก็เริ่มสุกไล่ๆกันแล้วนะครับนี่ มีแต่ตัวอร่อยๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวออกจากไฟไปก่อน มันร้อนครับผม ปูกระสดนะครับเราเขาก็มาไอ้ขัวไฟซะก่อนครับผมคั่วให้สุกก่อนเด้อก่อนจะมาย่างเด้อ เพราะว่าตอนย่างนี่ให้มันเป็ดปูสุกแล้วไหมครับ จะเฮ็ดง่าย ต้องบ่คาวครับผมให้ปูสุกไปก่อนเด้อครับ อร่อยแบบพื้นบ้านครับเนี่ยนี่สุกหมดเลยสุกคั่วก่อนเนี่ยคั่วสุกแล้วนะครับแล้วก็มาจี้หอมๆกินกับหยังกินกับข้าวจี้ครับ วันนี้ครับแซ่บเมนูติดปากเลยครับ อันนี้เป็นออเดอร์เด้อครับนี่กินก้อนเช้า ช่วงผิงไฟ เนาะ ผู้ใดกลับบ้านนะครับอีสานบ้านเฮามีปูนาเนาะ ก้นเอาก็ได้นะครับก้นบ่ได้ก็ไปซื้อเอา ภาษาซื้อเอาครับสายซื้อเอา
ภาษากลไหนจักโตครับ
ภาษาก็ใหญ่สองโตครับ หูคาจ้ะ นี่ครับตัวนี้ครับอร่อย ภาษามักตัวนี้ครับบ่แม่นจำดองครับมักตัวนี้มักกล้ามเนื้อมัน มีความหอมครับ ผู้ใดกลับบ้านอีสานบ้านเฮานะครับอย่าลืมไปหากินนะครับ หาซื้อปูสดๆมาครับ แต่มันเป็นปูขุดนะครับมันจะแซ่บ เป็นได้ทั้งกล้ามเลย นะ พอเฮาย่างอะมันจะกรอบครับ เครื่องปรุงมันมีอย่างไรพี่น้อง จิ้มเกลือ
กินดองมันก็แซ่บ
กินกับข้าวจี่ครับผม ตำเกลือนิดหน่อยนะครับ เหมือนเดิมครับ ดองปู ผู้ใดนะครับกลับบ้านนะครับอีสานบ้านเฮานะครับ อย่าลืมไปหาปูนามากินนะครับเด้อ ก่อนถึงเมื่อบ้านครับผม เมนูง่ายๆแซ่บนะครับตัวละ2 บาท หาซื้อได้น้ำตลาดก็มีนะครับช่วงนี้มีแต่ปูขุดแหละ ครับผม วันนี้นะครับบอสซ่ากับทีมงานน้องๆนะครับกะจะกินข้าวก่อน มื้อนี้กินไปเหมือนหลายแล้ว
อิ่มเลย
แต่ที่ลาไปก่อนนะครับสำหรับบอสซ่านะครับกับการคลิปนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเอ็ม
หาปูแล้วกี่ปูล่ะ
กินปูนา กินปูนานะครับแซ่บครับผมอร่อยทำให้ถูกวิธีนะครับ ถูกแล้วก็สะอาดด้วยอร่อยด้วยหอมหอม บอสซ่ากับทีมงานนะครับวันนี้ขอจบคลิปนี้สมีก่อนวันนี้บอสซ่าฝากกดติดตามและกดอะไรเอ็มติดตาม
กดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ
กดแชร์กดไลค์ Subscribe และกดติดตามบอสซ่าด้วยยังไงวันนี้สวัสดีครับ
กดไลค์